ครับสวัสดีครับแอดมิน
ครับตอนนี้ก็สดๆเด้อครับ
อ่า ทุกคนอ่า
เป็นไหนเนาะครับ ตัวเลขงวดงวดเบื้องหนึ่งหมันบ่ครับ อาจารย์เขาดิเนาะครับ
โอ้
เขาเต็มเต็มๆนะครับ
งวดวังหนึ่งนี่เข้าเต็มเต็มๆเลยแปดสาม
แปดสามเต็มเต็ม
แปดสามเต็มเต็มๆเลย
ครับ
เลขสามตัวพลิกล็อกไปแต้มหนึ่งไหม ไอสี่แปดสามออกห้าแปดสาม
แมนสี่แปดสามเนาะออกห้าแปดสามแมนแมน
ผิดพลาดไปเลขหลักร้อย
อร่อย
ยันว่าเสียวอันให้เต็มเต็มๆอยู่ยังไปผิดอยู่มันก็ธรรมดาละนะเลขมันก็
ครับตัวเลขมันก็มีเขามีลดครับเลขมันเป็นเลขคำนวณเนาะครับ
เลขคำนวณมันก็เขามีรถธรรมดา
แต่ว่ากับโอ้
อ้าว อืม
เกือบแตกสามตัวเนาะครับ
เกือบแตกสามตัว แต่ว่ามันก็ สรุปว่าสามสี่งวดมานี่โอมาตลอด
งวดนี้เป็นงวดที่ห้าแล้วบ่อาจารย์เนี่ยที่ที่
งวดนี้คือจะเป็นงวดที่หางวดนี้
ถ้าเข้างวดนี้เป็นงวดที่ห้าเนาะ
ถ้าเข้างวดหน้ามีสิทธิ์เข้าบนเข้าล่างงวดนี้เฉพาะเลขสองตัว
ครับ
แต่ว่าเลขสามตัวว่าท่านได้ลงนี่หรอ เลขสามตัวเอาเอา
บ่เป็นหยังครับเพราะว่า อันนี้มันเป็นต่องวดเนาะครับ
อืม อืมต่องวดมันมันวิเคราะห์ว่าท่านได้อยู่
เลขสามตัวเดี๋ยวเฮาค่อยฟันต่อไปครับ ให้อาจารย์วิเคราะห์เลขหลักร้อยมาก่อนครับ
อันนี้เอาตามสูตร เพราะว่าตามสูตรนี้ ให้สี่แปดสามเนี่ยมันผิดหลักร้อยไป
อืม
มานี่มันมา งวดนี้นี่เอาเป็นบนล่างไปน้ำพร้อมรถในตัวคิดว่างวดนี้
โอ้งวดนี้อาจารย์อาจารย์แยกแยกบนล่างให้เล่นบ่ครับ
แยกบนล่าง อันนี้ตีเป็นบนล่างน้ำแต่ว่าอันนี้ไปทั้งบนล่าง
ตัวล่างคักๆมีเลยตั้งหากมันบ่ครับ
ตัวตัวล่างนี่มีแค่สองคู่
โอ้มีสองหาง
สองคู่ ล่าง
ครับ ขอ
ส่วนเลขวิ่ง
ขอสมุดนะอาจารย์ ขอตัวนี้แหละครับ
ส่วนเลขวิ่งนี่น่าจะเป็นวิ่งเก้ากับหนึ่ง
โอ้วิ่ง
เก้าเก้ามาแห้งเก้าเก้างวดนี้มาแห้ง
วิ่งเก้ากับหนึ่งอันบ่อาจารย์ครับ
ครับ เก้างวดนี้ มาสี่ตัว
ครับ
เก้า สี่ตัวเลยแห้งเก้า
โอ้ตามตามหลักคำนวณมันมาสี่ตัวมันบ่ครับ
อ่าตามหลักคำนวณนี่หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าเก้ามาแน่นอนจะได้เก้าก็ต้องมา
โอ้ จังได้เก่ากับมาอันบ่ครับงวดนี้
จะได้เก้าก็มารับประกันเก้างวดนี้
หมายว่า
แต่ว่า
งวดนี้อาจารย์สิให้เปอร์เซ็นต์จักเปอร์เซ็นต์เก้าครับ
อืม ห่วย
วิ่งครับ
ว่าเพื่อนเก้านี่ มันน่าสิเป็นหลักล้านพุ่นละ
โอ้
เก้าเนี่ยเพราะว่ามันเคย
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ที่ครับ
มันเคย มันเคยมาแหมเพราะว่าวิ่งแห้งตัวใดมันสิมาตัวนั้นรถเลขวิ่ง
วิ่งเก้า ตามสูตรมันบ่ครับ
ตามสูตรเนี่ย
ถ้ามันแห้งตัวใดมันสิมาตัวนั้นติ
เออมันสิมารถอย่างน้อยหนึ่งตัวรถเก้าสี่ตัวนี่ต้องมาตัวหนึ่ง
ครับพี่น้องก็จดไว้เด้อครับ
อ่าเก้าเนี่ย พองวดงวดที่แล้วมา วิ่งหนึ่งกับสามบน มาแปดสาม
ครับ
ก็เข้าเลขวิ่ง สามแล้วก็ เลขจับคู่กับมาให้แปดสามก็เข้าแปดสาม
ครับ
แต่ว่างวดนี้นี่ เก้านี่ น่าสิเป็นล่าง
ครับ
หลายกว่าบน
น่าจะเป็นล่างที่ครับครับ
แต่ว่า เขียนไว้ให้แล้วว่าให้ให้เดินบนล่างไปเลย
โอ้ให้เดินบนรางสิครับ
ทั้งชุด เพราะว่าเลขเก้าคู่สิบคู่
อืม
งวดสุดท้าย คิ้วสุดท้ายโค้งสุดท้ายค่อยสี สรุป
ครับ
ออกมาอีก
มันสิมีมีมีสรุปโค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า มีสิมีอยู่ นั่นละแบบนั่นละ
เพราะว่าตอนนี้บ่ท่านได้ให้สามตัวเนาะครับเพราะมันก็เพิ่งเพิ่งวันที่สิบแปดเนาะครับ
ว่าถ้าได้ใหายสามตัว พองวดที่แล้วนี่
อันนี้มันยังครับอาจารย์เนี่ย
ใช่ละ
หกห้าเจ็ดแปด
โอ้เรียกประจำวัน
โอ้เลขวันบ่ครับ
เรียกวัน
เลขกำลังวันเนาะครับ
เรียกกำลังวัน มันจะเข่าตัวใดแด่เรียกกำลังวัน นี่เขาเจ็ดหารบ่
อืม ครับ
นี่เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่
อืมครับครับ
อ่า อ่าละไว้ทำนองนั่นละ
โอ้เป็นเลขกำลังวันครับ
เรียกกำลังวัน
เป็นเลขกำลังวันครับ
บ่เอาก็ได้บ่ลงใส่ดอกตัวนั้น
พี่น้องก็เตรียมสมุดปากกาน้ำเด้อครับ
อ่า เลข
ฟังอาจารย์เว้าไปนำ
ก็เลขกำลังวันนี่มันสิมี ห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้าเลขกำลังวัน ส่วนเลข คำนวณในสูตรนี่ เดือนด้วยเก้า แห้งเก้า
เลขคำนวณในสูตรเดินด้วยเก้าที่อาจารย์
เดือนด้วยเก้า เพราะว่ากับว่าอยู่งวดที่แล้วมัน มันสิมีต่ำมีสูง เลขงวดที่แล้วมันสิมีต่ำมีสูงขันสูงบนก็ต้องต่ำล่าง งวดนี้นี่มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ต่ำหรือสูงอาจจะสูงบนอาจจะต่ำล่างก็ได้
วันนี้มี มีสิทธิ์ มีสิทธิ์แตกเติมบ่อาจารย์
คือเก่าเพราะมันสิสลับกันงวดนี้ ถ้าต่ำบนล่างก็ต้องสูง เลขล่างนี่น่าสิเป็นเลขคี่ เพราะงวดที่แล้วมันออกคู่
งวดเนี่ย มันเป็นจั่งซั้นบ่อาจารย์
ครับ งวดที่แล้วออกสี่สองนี่ออกคู่ แปดสามคู่คี่งวดที่แล้ว ทางบน เป็นเน้นไปทางหลักแปด ทางหลักสูง งวดนี้นี่ หาวิเคราะห์แล้วนี่ ถ้าวิ่ง วิ่งครบสูตรก็คือ เอาสองใส่อีกศูนย์สองหนึ่งเก้าสี่ตัว ที่ครบสูตร เรียกวิ่งแต่ว่าตัดเน้นให้เอาแตะเก้าตัวเดียวเก้ากับหนึ่ง เก้ากับหนึ่งนี่มันสิมีจับคู่อยู่หนึ่งเก้า เลขจับคู่
มันสิมีจับกูหนึ่งเก้าเตอาจารย์
อ่า มีเบิดอยู่ในนี่คิดว่า กับบ่แม่นว่าให้เน้นจนเกินไปให้ ให้มักให้ชอบ แต่ว่าวิ่งนี่วิ่งได้ผ่านตลอดเลยเลขวิ่งเก้า
เด็กวิ่งนี่ผ่านตลอดบ่อาจารย์
เลขวิ่งเก้าบนล่าง
วันนี้ผ่านคิดว่าผ่านบ่วัน
วิ่งได้เลย คิดว่าผ่านเลขวิ่งตัวนี้ เก้านี่ เดี๋ยวจะได้ก็ต้องมาเพราะว่า งวดที่แล้วเน้นให้อยู่ที่ เก้าหกหกเก้า มันบ่มางวดนี้มันมาเก้าตามบาทนี่ ล้านเปอร์เซ็นต์เก้า
อืม
อ่าบ่อยู่
งวดนี้ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
อ่า งวดนี้บ่อยู่ เก้า
มั่นใจคักคุณบ่อาจารย์
มั่นใจครับงวดนี้น่าจะอยู่ที่ เพราะว่า <coughs> เก้านี่ถ้ามันออกต่ำมันสิเป็น เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ถ้าออกสูงสิเป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อาจารย์จับคู่มาให้เบื้องต้นนี่มี หนึ่งสองสามสี่
เก้าคู่
มีเก้าหางเนาะครับ
เก้าหาง เฉพาะนั่นอันเอาลงในสูตรทั้งหมดเก้าคู่
จับคู่มาให้เก้าหาง
สูตรเต็มเลยอัน
สุดเต็มเลยบ่ครับ
สูตรเต็ม มันสิมีเก้าคู่ นี่แหละรายการสูตรคำนวณมันก็ได้กระจาพุ่นละส่วนสิเฮ็ดได้ต้องคำนวณตัวนั้นตัวนี้
ว่าเพื่อน เลขกำลังวันเนาะอาจารย์เนาะเลขกำลังวันนี่
อ่า
มันมีหก มีเก้ามีห้ามีเจ็ดมีแปด ตัวเลขที่ออกมานี่ อาจารย์ก็มาเน้นหนักเลขกำลังวันบ่ครับ
มันมันตรงกันกับเลขกำลังวันนี่
โอ้มันตรงกับเลขกำลังวัน
เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่ก็ตรงกันกับเลขพยกำลังวันเลย
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าตรงกับเลขกำลังวันแปดหก
อ่าแปดหกนี่ก็ได้คือกัน
อืมเลขกำลังวัน
เนี่ย
แต่ว่าส่วนมากมันสิติดเลขกำลังวันเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า มันก็สิเข่าตัวหนึ่งถ้าบ่เข่าน้ำกันคือเข่าตัวหนึ่งนี่
อืมกำลังวันสิครับ
เลขกำลังวัน ครับ พอมัน เพราะว่างวดที่แล้ว สามมันบ่
ครับ
งวดที่แล้ว มันก็มาสามเลยดิล่ะ ติดสามเลยดิล่ะออกแปดสาม ตรงๆเลยดิล่ะ บาดนี้ คือช่วงนั้นตัดออกไปแล้วมันสิเหลืออยู่หกหนึ่งกับเจ็ดสองเท่านั้น เรียกในสูตรล็อกตัวนี้เพราะว่ามันเดินมาแล้วสามงวดแล้ว ถ้ามันสิมางวด ตัวไม้นี่ งวดตัวไม้นี่มันก็คือเข่าในนี่ทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ
เพราะว่ามันเคยเข่าเด้มันเคยเข่าทั้งบนทั้งล่างนี่
โอ้มันเคยเขาทั้งบนทั้งล่างสิครับ
เนี่ย อ่า
วิ่งเก้ากับหนึ่งครับ เลขจับคู่มี สามหนึ่งสองศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์แปดเก้าเจ็ด แปดหก เจ็ดห้าหกสี่เจ็ดสองห้าสามอันนี้เป็นชุดเต็มครับ อันนี้เป็นชุดเต็ม
สิเป็นบนเป็นล่างได้เบิดงวดนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งให้โชคให้หมานเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็ได้
ครับก็เดินทางมาถึงถ่ายคลิปแล้วเนาะพี่น้องก็แคปไว้เด้อครับ
เบิ่งพิจารณาเอาแต่ว่า สูตรอาจารย์นี่ก็เน้นด้วยเก้า แห้งเก้า คิดว่าวิ่งนี่
แต่
คิดว่าเก้านี่วิ่งได้บนล่างกันไว้บน
ครับ
นักล่าง
หนากลางมันบ่ครับ
หรือสีทอกันกับว่าเป็นหยัง
แต่เก่าเก่าเนี่ยมันมาแห้งกันบ่จัน
เก้าสี่ตัวต้องมาตัวหนึ่ง ศูนย์สองตัว ต้องมาตัวหนึ่ง แปด สองตัวก็ต้องมาตัวหนึ่งถามมาแปด เนี่ยมันมีตัวนี้
เพราะว่าอาจารย์เนี่ยเอาคำนวณมาตามเลขกำลังเนาะครับเอาพี่น้องแคปไว้เด้อครับ
อ่าตามนี้ก็